คลิปเราอ่ะดูได้แค่คลิปเดียวนะคลิปหนังสั้นนะ
ลงอันนี้เอาบล็อกด้วยเนี่ย อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครครับผมครับ
ค่ายนี้เป็นค่าย RDPB Camp ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 เมษายน พ.ศ. 2567 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ ที่จังหวัดสกลนคร
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงนะครับ
ไป มาจากที่ไหนบ้าง ประเทศไทย
มาแบบทัศนศึกษาที่จังหวัดสกลนครนะเหมือนกับว่ามาตรงนี้จะเป็นปศุสัตว์แล้วก็เราจะเข้ากิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูพร้อมกับผมนะครับ
อ๋อฝั่งโน้น คณะอะไร ทรัพยากรรุ่นพี่เองก็จะทำงานอยู่ที่นี่ ไปมาแม่ พี่มึงอ่ะ
ที่จังหวัดสกลนครภาคอีสาน
นี่ รู้จักกันไหมหมอวิสุทธ์ครับก็ที่นี่เป็นดินแดนแห่งสี่ดำมหัศจรรย์ครับก็ประกอบด้วยไก่ดำหมูดำวัวดำกระต่ายดำบวกหนึ่งคือกวางรูซ่าหนึ่งเกษตรกรพึงพอใจแล้วจบฮะ แค่นั้นเอง ประเด็นง่ายนิดเดียวทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรพึงพอใจครับน้องมีแฟนหรือยัง ถามจริงมีแฟนยัง อ่ะมียัง กระจอกกันทั้งนั้นเลยปีไหนแล้วเนี่ย
กระจอก
โอ้ยหมอมีตั้งแต่ปีหนึ่ง
โอ้โห
นี่กระจอกมาก วันนั้นคือเรื่องราวและวิธีการที่บอกว่าเราพยายามมองให้เห็นครับว่าจุดต่างมันอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรากำลังจะบอกเช่นกันกับเรื่องของกระต่ายครับน้องรู้สึกยังไงกับกระต่าย นั่นแหละครับคำตอบที่บอกว่ามันคือสิ่งที่น่ารักแต่เชื่อไหมว่าที่นี่คือกระต่ายที่ใช้ในการบริโภคล้วนๆกระต่ายอย่างไร จับหู
แล้วมันกัดนะ
อย่างนี้เหรอฮะ ถูกไหมครับ
เฮ้ย
ยีกำลังจะกินกระต่ายสดนะครับ
อุ้มได้ครับ เมื่อไหร่ที่กระต่ายจะร้องโอย
เพื่อนๆตัวนี้ชื่อ
กระต่ายที่แลดูน่ารักกินได้แล้วเนี่ย
ปังปอนนะครับผม
ปังปอน
เราก็เลยมองว่า
อันเนี้ยทีปังกร
เอาไม่ใช่ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อว่าอร่อย
อร่อย
ไก่นาตัวนี้ชื่ออะไร
กินแซ่บมาเลเซียหรือย่าน
บักกินแซบ
อันนี้น่ะ
กินข้าวเสร็จน้องโตไหม
ดูฟันมันสิ
ระวังมันกัดนะ
ต้องการแหล่งโปรตีน
อ่ะข้อมือหน่อย
อันนี้อะไรครับ
ก็เรียบร้อยนะครับทัศนศึกษาดูเขาเรียกว่าไก่ดำภูพานกับ กระต่ายภูพานนะครับผมก็ได้รับเรื่องราวค่อนข้างที่จะเยอะเนาะพี่เนาะพี่ต้น
ใช่แล้ว
แต่ละไก่หรือว่ากระต่ายมันก็มีเรื่องราวของมันนะครับในการที่จะนำเสนอมันก็มีราคายิ่งราคาสูงมันก็ยิ่งมีเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำบำบัดน้ำเสียนะครับผมจากศูนย์ภูพานของจังหวัดสกลนครแล้วก็จะเห็นวิวฝั่งนู้นแบบโคตรสวยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ ขี้โมย ขี้โม
จากโอหวานไปจริงๆมากกว่า
โอ้โคเนื้อภูพานเพื่อนๆจะเป็นแบบวัวที่นี่นะโอ้สายพันธุ์ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่ให้ดูนะโอ้
นะครับตอนนี้ตัวนี้มีมูลค่า 15 ล้านบาท ตัวนี้นะครับตัวเดียว 10 ล้าน12 ล้านนะครับ
แตกต่างจากบ้านเรานะครับ
ตัวนี้เป็นวัวที่หล่อที่สุดแล้ว
ดูมือผมดิกับหัวเขา
ก็ เป็นวัวที่สายพันธุ์ดีที่สุดในโลกวันนี้นะครับ
โอ้แข็งแรงมากตัวใหญ่มากใหญ่กว่าบ้านเราปัตตานีอ่ะ2
ใครที่เนี่ยตายทั้งประเทศแล้ว
เท่า
ถ้าใครอยู่ในประเทศ
ให้อาหาร วัว มันจะแข็งแรงมากนะเพื่อนๆเราต้องแบบ หนา จะดึงเลย
เอ้ยอย่าไปทำ
วัวฟันหลุด
นี่นะครับวัวให้อาหารวัว
นะครับเพื่อนๆระหว่างทางเนี่ยก็จะมีแบบเขาอธิบายรายละเอียดของสัตว์แต่ละชนิดนะครับ
อันนี้คือกวาง
กวางรูซ่า
อันนี้กวางเหลียวหลัง
กวางมันจะมีแบบหลายประเภทมากแต่ละประเภทมันจะเรียกชื่อแตกต่างกันรูซ่านะครับ
นี่เมดูซ่าสามารถทำให้คนแข่ง
เดี๋ยวเราไปดูกวางตัวจริง
กวางรูซ่าครับก็เป็นกวางที่เราเอามาเลี้ยงครับอย่างเดียวที่เราต้องการคือเลี้ยงเพื่อเอาเกษตรกรกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่ม target กลุ่มหนึ่งที่เราแตะต้องยากมากคือเด็กอนุบาลกับเด็กประถมต้น
มาเรียนรู้กับแม่ ก็จะมีทีมวิทยากรบรรยายแต่ละจุดเลยนะคะตั้งแต่คอกแพะนะคะมาเรื่อยๆจนถึงคอกกวางที่คุ้มค่าที่สุด เป็นพื้นที่ของชาวบ้านนานกเขา
ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ฐานที่2ครับงานประมงครับผมเมื่อกี้เราไปที่ปศุสัตว์
ทับทิมเนี่ยเป็นปลาที่พัฒนาสายพันธุ์มาจากเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือทาง CP นะครับผมไม่ใช่ปลาที่กรมประมงพัฒนาขึ้นมาเอง
ก็ปลานิลก็จะมีแบบหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะ200 กว่าๆที่พี่เขาบอกแต่ว่าที่อยู่ในประเทศไทยจะมี3สายพันธุ์นะครับผมแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประมงเนาะปลานิลเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มันเลี้ยงยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพื่อนผมครับคนนี้เพื่อนผมแวะถ่ายรูปเช็คอินนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ประมง
ปลานิล หน้าอยู่ไหนใหญ่เป็นจากป่าไม้ลำธารอาหารว่าง
พิมเสนที่แบบตกแต่งเองนะครับแล้วก็มีดอกไม้ต่างๆพิมเสนทำเองนะครับ
อย่างดอกสีม่วงๆนะคะ สลัดจะ
แบบนี้นี่เองการผลิตพิมเสน
ในกลุ่มนี้มีใครใช้นี่ค่ะที่
นี่ก็จะเป็นโรงงานน้ำดื่มโรงงานผลิตน้ำดื่ม
ได้
ของที่นี่นะครับผมคือน้ำหลักๆจะมาที่นี่นะครับโอเคพี่ขอบคุณครับเมื่อกี้เราก็ไปดูการอนุรักษ์พันธุ์ป่านะครับแล้วก็ได้พิมเสนมาด้วยนะพิมเสนแบบทำเองเลยเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปการเกษตรของเขานะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มาพามาดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมมาลงมาทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนมาจากต่างสถานที่กันแต่ละคนนะครับมาจากลำปางกันบ้างแล้วก็อีสานเหนือใต้กลางนี่มาจากภาคไหนนะพักผ่อนไหม
พักซะเถอะนะ
โอ้แบบ มันจะเป็นต้นข้าวโพดนะครับผมอ๋อเล้าข้าว คือพื้นที่การเกษตรจริง ๆ นะครับ ตัวนี้สกลนครครับ ปลากินเนื้อนะครับ ข้างๆเนี่ยจะเป็นแบบสระก็จะเป็นสระน้ำจังหวัดสกลนครก็จะมีแบบพี่ไกด์คอยอธิบายแต่ละสถานที่ครับผมว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง มีเรื่องราวยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
I've been standing at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be a perfect person, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, though I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just
สาธิตการบำรุงดิน
มีเวลาในเรื่องของ disruption เทคโนโลยีก็คือการ
ฟังบรรยายต่อ ว้าว นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับโอ้สวยมากเพื่อนๆ แบบจำลองประมงนะครับผมพิพิธภัณฑ์ เราต้องกลับที่พักกันละแล้วก็ไปรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของค่าย RDPB Camp ครับผมที่ผมได้มาเข้าร่วมเนาะ ก็จะเป็นค่ายที่แบบว่าพาเยาวชนเนี่ยไปรู้จักศูนย์ภูพานนะครับผม
Mango Mango ที่ YouTube
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบของฝากของจังหวัดสกลนคร มีหมวก มีผ้าย้อม ผ้าพันคอก็มีนะครับ แล้วผ้าครามนะครับ ก็จะเป็นของฝากของที่นี่นะครับผมก็จะขายอยู่ที่600 บาทเนาะ ใครที่สนใจหรือยังไงเนี่ยก็ไปทางเพจของเขานะครับศูนย์ภูพาน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ กระเป๋าด้วย กระเป๋าใบเดียว 1,250 เพราะเขาขายแบบน่าจะประดิษฐ์เองแล้วก็ทำเองแกะลวดลายอะไรด้วยตัวเอง มีหมวกด้วยให้ดูเป็นลายแบบลายผ้าคาม มีแบบของฝากหลากหลายประเภทมาก ถ่ายอินเสิร์ตให้ดูครับ การทำผ้าย้อมครามครั้งแรกในชีวิต
ครั้งสุดท้ายไหมครับ
อาจจะต่อยอดได้นะ
อันนี้คือใหม่ที่เขาย้อมสีมาแล้วนะครับ มันจะมีหลายสีครับ
และนี่นะครับคือการเสาไม้
ครับ การเขาจะต้มนะครับแกงก็ดี
อันนี้คือดักแด้นะคือเห็นไหม หมายว่า อย่างนี้เลย
เพื่อนชิมยังอ่ะ
ชิมแล้ว
อ๋อไม่ได้ถ่ายเอาใหม่ครับ
เดี๋ยวเพื่อนจะแซวแล้วว่าอุ้ยดักแด้กับหน้าคนเหมือนกันเลย
คือเขาเปิดเครื่องเพื่อดึงสายของใหม่ออกมานะครับ เพื่อนขำอะไรครับ เพื่อนขำอะไรครับ เพื่อนขำอะไรครับ
นี่นะคะก็จะเป็นหนึ่งในอาหารของหนูแฮมสเตอร์แล้วก็ เรียกว่าอะไรวะ
Sugar glider
แหละ
เราตัดคลิปกันเลยครับ กินอีกแล้วครับ โอ้โหกาอิ่มเลยทีเดียวเชียว
ไม่เน้นชิมเน้นอิ่ม
ทุกคนครับ นี่คืออาหารของต้นตัว
เปรี้ยวอ่ะ
ขอดูหน้าคนเปรี้ยวหน่อยครับ ขออนุญาตชิมนะฮะ
ขั้นตอนถัดไปกันนะครับการล้างนะครับ ล้างผ้ามัดย้อมนะครับ
ไม่ชอบ
แกะไม่ออกค่ะ
ยังแกะไม่ออก
ได้ว่าผ้าไหมของที่นี่เหนียวสุดๆค่ะ
สุดยอด สุดยอด แล้วเมื่อไหร่จะแกะได้ครับ
นั่นน่ะสิ
ของเพื่อนตั้งใจเป็นรูปอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน มันมั่ว
รูปโอ้โห
ก็ประมาณนี้ครับผมการพามาดูเกษตรกรแนวพระราชดำริของในหลวงร.9นะตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ในหลวงร.9มาแล้วมาก่อตั้งนะครับผมที่สกลนครศูนย์ภูพานแนวพระราชดำริครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ใครชอบวิดีโอแนวนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมพามาดูศูนย์ภูพานประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
Loving can hurt.